ถ้ามีความรู้สึกต่อไปว่าชีวิตนี่มันจะต้องตายความจริงชีวิตนี้ร่างกายมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เห็นมันอยู่ด้วยกันใช่ไหม ถ้าฉลาดหรือโง่ก็ตามคิดได้อย่างนี้ก็เป็นวิปัสสนาญาณด้วยเป็นสมถะด้วย นี่ถ้าอารมณ์ของพระโสดาบัน กับพระสกิทาคามี ก็มีความรู้สึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ในเมื่อมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายนี่เป็นตัวสมถะภาวนาตัวปัญญามันก็เกิดเอง ในเมื่ออารมณ์มันทรงตัวก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็แก่แก่แล้วก็ป่วยป่วยแล้วก็ตาย ตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ รวมความว่าการที่จะเจริญอุปสรรคเจริญ จะตัด